กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องจ้าสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านนะจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเดือนจ้า ป้าพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สิบสองโมงครึ่งพี่น้องเอ้ย สิข่าวบ่ายโมงแหละกับบ่ายโมงครึ่งพู้นแหละเวลาเฮาลงงานพี่น้องแต่ว่า เมื่อนี้ เมื่อนี้โชคดีพี่น้องเอ้ยงัวคลอดลูก มันส่งเจ็บท้องแต่มื้อเช้าเนี่ยพอน้องเดือนเที่ยวมาเบิ่งจนว่าสิบสองโมงครึ่งมาประเทศนั้น อันนั้นมันโผล่ออกมาพี่น้องเอ้ย น่ะมันเบ่ง กาสิซอยมันทำคลอดแต่ว่า ยังถาพี่เพิ่นพี่น้องเอ้ยโทรหาพี่เพิ่นบ่ติดก็โทรบอกเสียให้เสียนโทรบอกพี่เพิ่นให้ ส่วนพอน้องเดือนเฮ็ดสองคนบ่กล้าพี่น้องเอ้ยพอน้องเดือนบ่กล้า เฮ็ดก็บ่เป็นว่าซั่น บ่กล้าเดี๋ยวให้พี่เพิ่นมา ก็หลายเทื่อหลายที่ผู้ใดพี่น้องเอ้ยจังสิกล้าเฮ็ดสองคนกะ น้องดาก็นอนหลับ เดี๋ยวอันก็โทรหาพี่เพิ่นติดนะ บ่เกินสามนาทีพี่น้องเอ้ย บิดรถสัตตวด แต่อีตนนะพี่น้องเอ้ยงัวเกิดกับคนมึงดูมันเจ็บพี่น้องเอ้ย ดังมันจนหยุด งัวสาวพี่น้องเอ้ย นมกำลังลงน้ำนมย่อยสดสดสด น้ำนมมันย่อยแต่เมื่อเช้านี่คิดว่ามื้อนี้แหละมันสิได้เที่ยวอันมาเจาะเบิ่ง ตอนแรกก็จะไว้คอกเทิงพี่น้องเอ้ยแต่ว่า มาลองคอกเทิงกับมันเต็มเบิด เพิ่นอันเฒ่าแก่เพิ่นซื้องัวมาใหม่ ก็เลยบ่มีคอกว่างก็เลยปล่อยเขาอันคอกใหญ่เที่ยวมาเจาะเบิ่งเอาเอ้า มันเบ่งพี่น้องเอ้ย มันก็ส่วนเบ่งเป็นบาทเป็นบาทคือคนเท่านี้แหละ เนี่ย เฮ้ยหาเสือกมาถาแล้วติเฮ้ย หาเสือกมาถาแล้วแล้วมาจังหมัดจังดึงเอาอันนั้นลงมาเตรียมถาแล้ว
มันแตกแล้ว
เอ้ยหัวมันก็เห็นแล้วไดรีดมันน่ะมันเอาหัวออกก่อน
นี่นะเสือกมีแค่นี้
นั่นเอาอันนั้นลงมาเตรียมถาแล้ว
เดี๋ยวเสือกบ่ได้ใส่ใส่ต้องใส่คนก่อน เอาคนบ่ได้ต้องใส่เป็น
อุ้ยมัดพี่น้องเอ้ยปวดพัวมัดกินแม่น้องเดือน นมมันหนาลงคักอะไร
คนมันง่าย
ย่อยสะสะ
เอาเหล็กไหม
มาเลยพี่น้องเอ้ย
เอาเหล็กดึงก่อนไหม
พูด
อืม
หนูชวนเพลงทำสองคนเพลงไม่กล้าพี่มัด ไม่อยากรบกวนพี่ไง หมอตำแย่พี่น้องเอ้ยหมอตำแย่งัว
เตรียมดึงซอยมันพี่น้องสบายดีพี่น้อง
น้ำนมอย่างเยอะเลยพี่มัด ย้อยตลอด
อืม
อึบ
เอา
อึบ
เอาไหม
ก็นับดิจะได้ดึงถึกส่วงกัน อ้าวพี่มัด โอ้
ถูกไหม
โอ้โหยังไม่ได้ดูเลยเพิ่งพูดออกมาพูดแล้ว
เฮ้ย
ออกมาแล้วพี่น้องจ้า ตัวผู้ ตัวผู้นี่
คนบ่ซอยเนี่ยยากนี่นะ
แม่น
ว่า มันใหญ่แล้วก็เป็นงัวสาว
ตัวผู้เนียนบ่น่าสิได้เลี้ยงดอกพี่น้องเอ้ย
ฮะ
ไปแล้ว
มารถคันนี้ไปไหน
จ้า เดี๋ยวอันทายเบิ่งบ่ได้พี่น้องเลือดแดงจะวายอยู่ แม่มันจนยาวจนสั่นทดๆ
งัวเมีย
มันคือเลือดลายแท้ ไปเอารถเข็นมาใส่ติ
เดี๋ยว
แกเล็บ ที่นี่เฮาก็สิอันนะ เฝ้าเฝ้าโรคมันพี่น้องเอ้ย
ปล่อยมันไปแล้วเพื่อไก่มากินอาหารเลยเหรอ คนแล้วจัง คนแรกนะ
เวลามันสิได้แล้วมันสิบ่ายโมงยังแค่ครึ่งชั่วโมงนะ มันสิผู้นี้มันสิเข้ายากนะติ
เอ้ยพวกไหนได้บ่เนี่ย
ฉีดน้ำล้าง
มันก็ยังไม่มาเลยพี่มัด มันก็ยังไม่มาเลย
กากมันน่ะ
บ่อยได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> แกะเล็บมันพี่น้องจ้าบางคนเขาเจ้าก็กินดิบเลยพี่น้องเลย
ไม่ยอมนะกินดิบ
แต่ว่า เสียบไม้จี้พอน้องเดือนจังแซ่บ
อืม
แต่วันนี้เฮานะทอดเอาพี่น้องเลย
เอาจี้เอา จี้เอาหรอก
สิจีจะฟางบ่
อืมจี้ตอนข้าง ตีนใหญ่โคตรใหญ่เลย
ต้องมีเล็บมันจังเอาง่าย
อืม
บางคนแกะบ่เป็นกระมุน เอาไว้เลยหรือว่าปล่อยเขาคอกเลยพี่มัด จ้า เอาไว้เลยเนาะ ห้ามขึ้นสโลดพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เอา เออเอา เอาป่าฟันป่า
เอาไปเก็บ
แกล้งทำป่าลูกลอยตกน้ำเลย
<laughs> ขับเคลื่อนด้วยรถสามล้อไปส่ง แบบมัน วี ไอ พี เลยนะพี่น้องเอ้ย แบบ รถเตียงนอนเลย
ปึ๊บ
เอ้า <laughs> ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ เอ้า เท่แบบนั้นเลยบ่
ดับเลยเหรอ
<laughs> ดำ
นี่
ขับเคลื่อนแบบอันรถเตียงนอนมาแบบดำลง มัดเสาอะไรนี่ มัดเสานะบ่
ฮะ
มัดเสานะบ่
อืม
ปกติกับบ่มัดก็ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเวลามันลุกระยะมันนั่นตกบ่อ มันมีบ่อก็เลยมัดไว้ แต่มันแข็งแรงไว้ได้งัวนี่บ่คืองัวบ้านเฮานะพอน้องเดือน
มาบ้านเฮาโอ้ย มื้อแรกนี่ก็แล่นเลยเสร็จว่าออกให้มันพี่น้องเอ้ย
งัวพวกนี้ก็จี้เขาเลยพี่น้องเอ้ย
แมงวันเลยบ่ตอม
หยาจี้เขาแล้ว อย่างอ้วนยังกินนมอยู่เลยนี่พี่น้องเอ้ยใหญ่กว่างัวบ้านเฮาหลาย สำงัวสาวบ้านเฮายังกินนมอยู่ เอองัวบ่าวควันนะซ้ำตัวนี้แหละเฮ้ยซ้ำอยู่ ขายตัวสี่พันนะ ตีนงัวทุกคนจ้าอันแม่น้องเดือนแส่ล่างแล้วก็มาแส่น้ำเกลือเลยนี่พี่น้องเอ้ย มันมีเอียงเฮ้ยดำๆนะ เออมันติดน้ำมือจะบ่
ใช่ อืม
ติดน้ำไหม แล้วก็เสียบ แทนแทนน้องดาตื่นแล้วสบายดีปะลุงดูลูก
สบายดีปะลุง
ปาจิบาดู
หัวก็ยังตื่น ตื่นแต่นอนหัวยังเนาะ
ตื่นแต่นอนแลนปิดๆมาสิกินตีนงูอ่ะสัน
ปลาหลายเติบตัวนี่
พ่อ
ลูกเคยเห็ดออกใหญ่บ่เฮ้ย
แมน อืม
คักบ่เคยเห็ด
จะสิจีนะจีคือแมงมันนี่อันนี้
นี่ อืม สูตรข่อยร่มควันเลยได้
สูตรพงเดือนลมควันสุรุกินว่าสัน โอ้ยนั่งถากินบ่ลูก คือหนาบูถ้าว่าคนนั่งถากินอะ
ลมควันไปเลย
สบายดีปะลุงใหม่ด้วยลูก น้องด้า สบายดีปะลุงแล้วก็อยากกินให้จมลูกออกที่มันห่อน
ห่อนวะลูก อุ้ยอุ้ย อาญาน้อยข่อยเด้อนี่
โอ้ย อืม
เครื่องเบิดนี่ถือว่าสุกพี่น้องเอ้ย
จะไก่อบเพื่องยังซุกพอวะ
อืม แบบง่ายๆพี่น้องเอ้ย
อันนี้ตีนอบเพื่องโอ้ยจมลูกออกอีกมันฮ้อน เจ้าบ่ถอยออกถอยออกบ่ลูกคนบ่ถอยให้พูด
อุ้ยอาญาน้อยบ่อันนี้นะ
น่ะ
นางขากิน
อ่ะสบายดีปะลุงก่อนลูก
สบายดีปะลุง สบายดีปะลุงเราได้ฮะก็ตื่นแต่นอนเด้อผุน
งามงาม
โอ้ย
กำลังใจของพ่อกับแม่ ทำงานไม่เมื่อยมากแล้วก็ สูบอ้าวพี่น้องเอ้ย ดอกไม้ดอกเดียวนี่ดมบ่เปิดกินจักเทื่อ
ดอกไม้ใหญ่
ดอกไม้ใหญ่
ดอกไม้อมตะ
<laughs>
เนาะ มือนี่จะเหี่ยวๆเนี่ยเนาะดอกไม้เนี่ยเนาะ บ่ทันได้รดน้ำให้พี่น้องเอ้ยอยากเหี่ยวๆ
โอ้ยขันแขวเด้
ไปเบิ่งผลลมควัน
สุดใจพ่อกับแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาเบิ่งลมควันพ่อน้องเดือน ลมควันหรือลมขี้เถ้า
อายมันขึ้นเนี่ยนี่พี่น้องเอ้ยมันจะมีความร้อนอยู่ทางในนี่ มันสิอบมันสิร้อนมันสิสุก
มันแม่นใหม่แล้วบ่เฮ้ย
บ่ใหม่เด้อ
ซี พี พี บังดู
เรื่องไอ้หอยเดี๋ยวเลยนี่หันเลย เรื่องไอ้หอย
เปิดเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้
มาเปิดเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยป้าที่เท่า ป้า <laughs> เรื่องขักอะไรพี่น้อง
คือปลาหมึกนี่
เออ ป้าที่เท่า
เฮ้ยเฮ้ย
อย่ามาถือดินป้าดเรื่องขักแห้งอะไร ไงพี่น้องป้าดจะกินเลย เรื่องขักแห้งอะไรมันไม่ได้ถือกินดินขี้หยาได้นี่พี่น้องเอ้ยเฮาห้องสิเฟื่องเนาะเบิ่งด้านนี่ป้าดที่เท่าสมใจน้องด้าโลดบาดเลยนะ
ไป
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ลูกสาวกันแล้วอุ้ยขวากวับวับ
มันนั่งกินอยู่นี่
อ่ะสบายดีปลาลุงก่อนเขาจะกินลูกละ เร็ว
ปาจิบาดูน
ห้องปลาลุงกินน้ำดู
ดูนกินนั้น
ปาดเหลืองคักแห้งอีหลีพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูความเหลืองโอ้
อืม
เด้งอีกความพี่น้องเอ้ยดึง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 เลยนี่นะ
เบิ่งดูพี่น้องเอ้ยไตต้นลูกข่อยมึงดูผู้มัดกินนะแคนน่ะแดงเวิร์ด
อืม
โพดโพอะไรนี่
อาจจะมีขี้เพื่องแน่จักหน่อยก็ยามันพี่น้องเอ้ย
แมน
มันกินได้ เพราะว่าแต่จักหน่อยนั่นข่อยมุกไข่ข่อยก็เฮ็ดนั่นนี่แหละ เพื่องเต็มอยู่ในไข่ก็กิน
ปลักเอาไข่เข้ามามุกบ่
อืมอืม
เพื่อกันสิกินกับลูกเพื่อนพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ลาละปะลุงกับขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน
นี่พี่น้องเอ้ย
ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนก็ให้อยู่ดีมีแห้งทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้า
อืม
อาจารย์
หนาจะเบิ่งบ่ได้เลยเอ้ยเบิ่งในคลิปนี้ <laughs> กับสบายดี
นี่พี่น้อง